แฉล็อบบี้หนัก หมอตุลย์ปลุกแพทยสภา 12 มิถุนายน 68 รักษาเกียรติภูมิ ยืนมติลงโทษ 3 หมอ นายแพทย์ตุลย์ สิทธิสมวงศ์ สมาชิกแพทยสภา ว 13796 ทำหนังสือเปิดผนึกถึงกรรมการแพทยสภา สื่อมวลชน และประชาชนที่เคารพ ระบุว่า ในวันที่ 12 มิถุนายน 68 ที่จะถึงนี้ มีการประชุมของแพทยสภาครั้งสำคัญ เพื่อยืนยันมติเดิมเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 68 ที่ถูกนายสมศักดิ์ เทพสุทิน ใช้อำนาจสภานายกพิเศษยับยั้ง ซึ่งหากจะลงมติยืนยัน ต้องใช้เสียง 2 ใน 3 ของสมาชิกทั้งหมด คือ 47 เสียง ฝ่ายที่ต้องการล้มมติ คือฝ่ายทักษิณ ชินวัตร ซึ่งไม่ใช่แพทย์ที่ถูกลงโทษ จึงมีความพยายามใช้อำนาจที่มี กดดันกรรมการแพทยสภาโดยตำแหน่ง ไม่ให้ร่วมประชุม ไม่ให้ส่งผู้แทน หรือเข้าประชุม แต่ไม่เห็นชอบกับมติเดิม เพื่อไม่ให้เสียงเห็นชอบถึงจำนวนที่กำหนด ในกรณีมีเหตุจำเป็น กรรมการแพทยสภาที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่สามารถส่งตัวแทนเข้าประชุมได้ แต่กรรมการแพทยสภาโดยตำแหน่ง ประกอบด้วย จากกระทรวงสาธารณสุข 3 ตำแหน่ง และกระทรวงกลาโหม 4 ตำแหน่ง เจ้ากรมแพทย์ 3 และผอ.วิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎเกล้า 1 และคณบดีคณะแพทย์ทั่วประเทศอีก 28 ท่าน สามารถส่งตัวแทนเข้าประชุมได้ ผมขอเรียนต่อทุกท่าน ณ ที่นี้ว่า แพทยสภามีหน้าที่โดยชอบธรรมที่จะรักษามาตรฐานการรักษา และจริยธรรมของแพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมทุกราย การประชุมในวันที่ 12 มิถุนายน 68 ที่จะถึงนี้ จึงมีความสำคัญยิ่ง กรรมการแพทยสภาทุกท่านควรเดินทางมาเข้าร่วมประชุม สำหรับกรรมการโดยตำแหน่ง หากไม่สามารถเข้าประชุมได้ ควรส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุม ผมและเพื่อนแพทย์ขอสนับสนุนให้ที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ยืนยันมติเดิม เพื่อแสดงถึงความเป็นอันหนึ่งเดียวกัน ในการรักษามาตรฐานของวิชาชีพแพทย์ และความน่าเชื่อถือของแพทยสภา อย่าปล่อยให้อำนาจภายนอกมาขัดขวางทำลายความน่าเชื่อถือ และเกียรติภูมิของวิชาชีพแพทย์ ผมขอให้สื่อมวลชนและประชาชนทั้งหลายได้โปรดติดตามและขัดขวางไม่ให้ผู้มีอำนาจใช้อำนาจของตนขัดขวางการทำหน้าที่ของกรรมการแพทยสภา และได้โปรดส่งเสียงสนับสนุนให้แพทยสภาทำหน้าที่ของตนให้เสร็จสมบูรณ์ให้จงได้ โดยไม่หวั่นไหวต่ออำนาจมืดใดๆ ขอแสดงความเคารพอย่างสูง